โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกคนครับ พบกับผมอีกครั้งใน Ten StormyKnight นะครับ วันนี้ มีเสียงเรียกร้องมานะครับ อยากดู rune ตัวที่ผมไว้ใช้ไต่หอนะครับ เอาเป็นโฟกัสเป็นจุดๆแล้วกันนะครับ ผมอาจจะแถม monster ที่ไว้ลงดันด้วยนะครับ โอเค เราอย่าเสียเวลาครับ เริ่มจากผัวไฟครับ ผัวไฟผมใช้เป็น Stun Focus นะครับ มาดู stat กันก็คือหลักๆก็คือ speed นะครับ หกสิบแปด แล้วก็ Accuracy เจ็ดสิบเจ็ด นี่คือค่าที่สำคัญรองมาคือ เอช พี นะครับ ช่องที่หนึ่งเนี่ย อืม ก็จะมี speed นะครับกับ เอช พี เอ ซี ซี เนาะ ช่องที่สองเนี่ยเป็นออฟหลักเป็น speed ครับ แล้วก็มี Accuracy นะครับ ช่องที่สามเป็น Accuracy Speed นะ ช่องที่สี่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ มี Accuracy Speed เหมือนกัน ช่องที่ห้านะครับเป็น Speed Accuracy เอช พี ช่องที่หกออฟหลักเป็น เอช พี แล้วก็มีออฟรองเป็น Accuracy นะครับ โอเค ส่วนกิฟฟอนครับ กิฟฟอนเป็น Swift นะครับ กับ rune ผสมนะ หลักๆคือเน้น speed นะครับ ออปชันรองก็เน้นที่ speed อย่างเดียวเลยนะครับ ช่องที่หนึ่งเห็นไหม ช่องที่สองออฟหลักเป็น speed นะครับ ออฟรองอะไรก็ได้นะครับ ช่องที่สาม speed นะครับ ช่องที่สี่ผมใช้เป็น crit dam จริงๆ ใช้เป็น เอช พี หรือ Defense จะดีกว่านะครับ แต่ว่านี่ผมเอาออฟรองจาก speed นะครับ ช่องที่หกก็เป็นเออช่องที่ห้านะครับ speed เหมือนกัน ช่องที่หกออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ ออฟรองก็ speed ครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็คือเน้น เอช พี กับ speed จากออปชันของ rune ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ไต่หอนะครับ ตัวที่สามนะครับกิฟฟอนไฟผมใช้เป็น Extra Turn นะครับ กับอะไรก็ได้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Extra Turn ผมก็แนะนำให้ใช้เป็น Swift เหมือนกิฟฟอนลมนะครับ ช่องที่หนึ่งผมก็เน้นเป็น Accuracy ครับ ช่องที่สองออฟหลักเป็น Speed นะครับ เน้นออฟรองเป็น Accuracy เหมือนกัน ช่องที่สามนะครับอืมอันนี้มี Accuracy นะครับอ่าอื่นๆผมใส่ให้มันครบชุดเฉยๆนะครับ ช่องที่สี่ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ มี Accuracy ช่องที่ห้านะครับก็อืมอันนี้เน้น speed ไปนะ พอดีผมไม่มีออปชันรองเป็น Accu นะครับ ช่องที่หกออปชันรองเป็น speed เอ้ยเป็นเออออปชันหลักเป็น เอช พี ครับ ออปชันรองก็มี Accuracy นะ อันนี้ผมแตก rune นะครับ โอเค ต่อไปเป็นฮาปูครับ ฮาปูเป็น Extra Turn Counter นะครับ ออปชันหลักๆเนี่ยจะเป็น speed นะครับ speed กับเลือดนะครับ ก็เห็นไหมครับ ช่องหนึ่งเป็นเน้นไปทาง speed นะครับ ช่องสองออปชันหลักเป็น speed ครับ มีออฟรองเป็น Accuracy ช่องที่สามก็ speed นะ มี Accuracy ด้วย ช่องที่สี่เป็น เอช พี นะครับ มี Accuracy ยี่สิบเนี่ย นะครับ ช่องที่ห้าก็จะเป็น speed นะครับ ช่องที่หกเนี่ยออปชันหลักเป็น เอช พี นะ ออฟรองเป็น Accuracy เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีแนะนำเป็น Swift นะครับ Swift Counter ก็ได้หรือ Swift กับ Energy ก็ได้ครับ ส่วนการูด้าเนี่ยผมขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ พอดีผมถอด rune ไปการูด้าเนี่ยควรจะเป็นอ่า extra turn กับอะไรก็ได้ครับ ช่อง สอง เป็น speed นะ แต่ผมถอดไปแล้ว ช่องที่ สี่ เป็น เอช พี นะ ช่องที่ หก ก็เป็น เอช พี สอง Speed สี่ เอช พี หก เอช พี นะครับ ออปชันรองก็เน้นไปทาง speed กับ เอช พี นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตัวที่ผมใช้บ้างนะครับในดันนะครับ ก็คืออินุแสงนะครับ เป็น extra turn counter นะครับ ออปชันรองก็จะเป็นเน้น speed กับ accuracy เอช พี นะครับ เห็นนะช่อง สอง ก็จะเป็นออฟหลักเป็น speed นะครับ เน้น accuracy มี เอช พี นะ อันนี้ไม่ไม่มี accuracy ช่องที่ สาม เป็น เอช พี accuracy speed เนาะ ช่องที่ สี่ เป็น เอช พี ออฟหลักนะครับ มี defense มี accuracy นะครับ ช่องที่ ห้า นะครับ มี accuracy เอช พี ช่องที่ หก ก็เป็น เอช พี เป็นออฟหลักนะครับ ออฟรองมี accuracy กับ speed ครับ โอเค ต่อไปซักแสงครับ ผมใช้บ่อยมากนะครับ เป็น counter extra turn นะครับ อ่า เป็น counter stun ครับเพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ย เวลาเคาน์เตอร์ไปมีผลนะครับ ก็คือท่าหลับมันนั่นเองนะครับ โอเค ออปชันหนึ่งผมก็เน้นเป็น เอช พี กับ accuracy นะครับ ออฟรออ่า ออฟหลักของช่อง สอง เป็น speed ครับ แล้วก็เน้น accuracy เหมือนเดิมนะ ช่อง สาม ก็ยังเน้นเน้น accuracy อยู่ครับ ช่องที่ สี่ เนี่ย ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ โอเค ช่องที่ ห้า เนี่ยเน้น speed เอช พี accuracy ช่องที่ หก เป็น accuracy เต็มนะครับ แล้วก็เน้นมีออฟรองเป็น speed นะครับ ออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเดดลมครับ เป็นแขกรับเชิญประจำผมเลยนะครับ stun guard หรือ stun energy ก็ได้นะครับ เน้น เอช พี นะครับ เห็นไหม ออฟรองเป็น เอช พี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟหลักช่อง สอง เป็น เอช พี Speed Defense นะครับ ช่องที่ สาม นี่ก็เน้น Accuracy เอช พี ช่อง สี่ ออฟหลักเป็น เอช พี มี Res มี Accuracy นะครับ ช่องที่ ห้า นะครับ เป็น เอช พี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหม มี Accuracy ด้วย แล้วก็ช่อง หก เป็น เอช พี นะครับ โอเค อีฟรีดมืดครับ เป็น Nemesis Extra Turn นะครับ เน้น speed ครับ เน้น speed กับ เอช พี นะ เห็นไหม ช่วงที่ สอง ก็ออฟหลักเป็น speed ครับ ออฟรองผมได้เป็น Defense มานะช่องที่ สาม นะครับ มี speed นะครับ อันนี้เน้น speed หลักๆเลยครับ ช่องที่สี่อ่าออฟหลักเป็น เอช พี ครับ ออฟรองมี speed นะครับ ช่องที่ ห้า นะครับ ก็ยังเน้น speed อยู่นะครับ ช่องที่ หก ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ ออฟรองก็ตามมีตามเกิดครับ อันนี้ค่อนข้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า speed รวมออกมา หนึ่งร้อย เป็น Nemesis Extra Turn ก็ค่อนข้างใช้ได้ครับ อ่าตึ๊บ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 อืมช้างน้ำครับ ช้างน้ำผมก็ใช้บ่อยครับ ช้างน้ำผมใช้เป็น Energy Extra Turn ครับอ่าออฟลองก็จะเป็น เอช พี Speed นะครับ อันนี้ก็เป็น เอช พี Speed นะครับ ช่อง สาม ก็ยังเป็น เอช พี Speed นะครับ ช่องที่ สี่ ออฟหลักเป็น เอช พี มี Speed นะครับช่องที่ ห้า ก็จะเป็น เอช พี ช่องที่ หก ก็เป็นออฟหลัก เอช พี มี Speed ออฟลองครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเพนกวินลมครับผม เป็น Extra Turn Energy ครับ ผมเน้น Speed กับ เอช พี เหมือนเดิมนะครับ ก็ เอช พี Accuracy นะครับ ช่อง สอง ออฟหลักเป็น Speed ครับ ช่องที่ สาม เป็น เอช พี นะครับ ช่องที่ สี่ ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ มี Accuracy ช่องที่ ห้า ก็จะเป็น เอช พี Speed นะครับ ช่องที่ หก ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับ ออฟลอง Accuracy ควรจะมี Accuracy สัก สามสี่สิบ นะครับ โอเค น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะใช้เวลา เจ็ด นาที เป็นตัวที่ผมใช้ลงดันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ Request ในดันไคลอสไว้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาแล้วกันนะครับ ขอเป็นวันอื่นๆเนาะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวจะคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องงานของค่าย โอ เอส Station ครับ มีการมีกิจกรรมครับวันเสาร์นี้เนาะ ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเป็น caster ของสังกัด โอ เอส Station ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะคนไหนอยากจะไปหรือว่าจะไปงานนี้อยู่แล้วนะครับอาอาจจะไปเจอกันที่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมลองสาวเสียงดูก่อน เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเป็นเรื่องของค่าย โอ เอส Station อีกทีหนึ่งโอเค ฝากไว้แค่นี้สั้นๆครับผม สวัสดีครับ